ครับตอนนี้เรากำลังมาซื้อหมวกนะครับที่แม่สายนะครับ
ครับผมครับ
มาซื้อไปงานวันพรุ่งนี้กันนะครับ ไปทำกันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้
อ๋อครับผมครับ
มาซื้อหมวกแล้วมาเอาโต๊ะมาเอาของบ้านพี่เฟิร์สนะครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับผม
อ่าครับ ครับ
เนี่ยวันนี้
ครับผม
ไอ้มี่มัน
ครับผมแม่
อารมณ์ไม่ดีครับ มันไม่สบายครับ มันปวดท้อง
มันแดกโยเกิร์ตมา ท้องเสีย
เอาไอ้ห่าเดี๋ยวมึงขายมึงนี่มึงยิงกันเล่นไหมนะ เท่าไหร่นะ
หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย
สามร้อยห้าสิบ
ครับวันนี้กลุ่มเรานะครับมากันเกือบครบเลยนะครับแปดคนเก้า
มาดูปืนกันไหมครับ
ยังไม่ครบครับ
ครับมา
อันนี้ยาวปืนครับ
ลองปืนกันสักหน่อยไหมครับ
ครับลอง
จะทำกิจกรรมครับ
ครับลองมาดูปืน เราจะมาทำเป็นการเล่น
สามร้อยห้าสิบบาทเหรอ ถูกมากเนี่ย
ปืนยิงอัดลมครับ
หกร้อย อัดแก๊สครับอันนี้ หนักอ่ะ ซื้อซื้อไปเล่นเองใช่ไหม
ครับเรา มาซื้อกัน แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย